หลังพักเบรกให้โปรแกรมทีมชาติลงเตะกันไปราว สอง สัปดาห์สุดท้าย ฟุตบอลลีกก็กลับมาฟาดแข้งกัน ซึ่งถือเป็นการรีสตาร์ทเพื่อมุ่งสู่บทสรุปในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของการแข่งขัน และแค่เพียงสุดสัปดาห์แรกเท่านั้นที่กลับมาได้เกิดไฮไลท์เด่นๆขึ้นหลายวาระ ทั้งผลการแข่งขันในสนาม สถานการณ์ชิงชัย และการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือสำหรับพรีเมียร์ลีกทุกอย่างเริ่มต้นในวันเสาร์กับเกมคู่แรกที่เริ่มได้อย่างสนุก เมื่อลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชิงจังหวะเอาประตูนำไปก่อน แต่เล่นไปเล่นมาแมนซิตี้เจ้าถิ่นไม่ดิ้นตาม ยังคงเล่นในกระแสบอลที่ตัวเองถนัดจนสามารถค่อยๆพลิกเกมจากตามหลัง ศูนย์หนึ่ง กลับมาจบด้วยชัยชนะ สี่ต่อหนึ่ง ทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาทุกนัดที่เหลือในเกมลีก พวกเขามองมันคือนัดชิงชนะเลิศทุกนัดนะครับ เพราะภารกิจสำคัญอันคือการป้องกันแชมป์ลีก ซึ่งฤดูกาลนี้มีอาร์เซนอลก้าวขึ้นมาท้าทายตำแหน่ง โดยอาร์เซนอลก็มีคนคุ้นเคยชื่อมิเกลอาร์เตต้าที่เคยเป็นผู้ช่วยของเป๊ปที่ซิตี้มาก่อน เป็นคนคุมทีมจนติดลมบนในเวลานี้ แถมที่ตลกร้ายไปกว่านั้นขุนพลเอกของอาร์เตต้าส่วนหนึ่งก็คืออดีตขุนพลที่ import กันมาจากแมนซิตี้อย่างกาเบรียลเชซุสและโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก จุดนี้หลายคนเขาก็แซวกันด้วยซ้ำครับว่าแมนซิตี้เองนั่นแหละที่มีส่วนในการสร้างอาร์เซนอลให้ขึ้นมาเป็นคู่ต่อสู้ท้าชิงแชมป์ของพวกเขาในปัจจุบันสำหรับอาร์เซนอลหลังจากที่แมนซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลและจี้คะแนนไล่หลังมา ทีมของอาร์เตต้าที่ต้องพบกับลีดยูไนเต็ดก็ไม่ได้แสดงท่าทีลนลานหรือกดดันจากการถูกผู้ไล่อย่างซิตี้ไล่กระชั้นเข้ามาไอ้ปืนใหญ่เปิดบ้านไล่ถล่มยูงทองไปด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง และขยับช่องห่างคะแนนระหว่างพวกเขากับทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาไปเป็น แปด คะแนนเท่าเดิม เพียงแต่แมนซิตี้ยังมีเกมตกค้างในมืออีกหนึ่งนัดที่สามารถจะล่นช่องห่างคะแนนเข้ามาให้เหลือ ห้า ได้อยู่ เกมวันเสาร์อีกบางเกมยังส่งผลกระทบถึงเก้าอี้กุนซือของบางคน ที่สุดท้ายต้องกลายเป็นคนว่างงานหลังจบสัปดาห์นี้ ซึ่งคนแรกไปก่อนก็คือแกรมพอตเตอร์ ซึ่งพาเชลซีเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์ต่อสอง ต้องยอมรับว่าเคสของพอตเตอร์คงไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจสักเท่าไหร่สำหรับใครก็ตามที่ตามฟุตบอลมาตลอด เพราะผลงานของกุนซือรายนี้ที่ย่ำแย่มาตลอดทำให้แฟนบอลเชลซีก็เอื่อมละอามาสักระยะ ปัญหาสำคัญที่ถูกพูดถึงกัน คือการที่พอตเตอร์ไม่มีบารมีมากพอจะควบคุมให้ทีมมองเป้าหมายเดียวกันได้ แล้วยิ่งการที่เชลซีเหมือนแหล่งรวมนักฟุตบอลที่ท็อดโบลี่กว้านซื้อเข้ามาแบบไม่จำกัด ก็ยิ่งส่งผลให้การทำงานของพอตเตอร์มีความซับซ้อนมากขึ้นอีก พอยิ่งนานวันผ่านพอตเตอร์ก็เลยอยู่ในสถานะของคนตกงานที่ยังไม่รู้ตัวว่าตกงานแล้ว เพียงแต่รอวันแจ้งอย่างเป็นทางการ กระทั่งมาสุกงอมหลังแพ้กับแอสตันวิลล่านี่เอง เช่นเดียวกับที่เลสเตอร์ซิตี้สั่งปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์หลังพาทีมไปแพ้กับคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่ง ปิดฉากช่วงเวลา สี่ ปี บนตำแหน่งกุนซือจิ้งจอกสยามกับผลงาน หนึ่งแชมป์ เอฟ เอ คัพและ หนึ่ง คอมมูนิตี้ชิลด์สำหรับร็อดเจอร์ช่วงหลังมานี้ถูกมองว่าเหมือนโค้ชที่ไอเดียตีบตัน ผลงานจนถึงก่อนถูกปลด คือการทำทีมแพ้เกมลีกมากถึง สิบเจ็ด นัด รั้งอันดับรองบ๊วยของตารางมี ยี่สิบห้า คะแนน และสุ่มเสี่ยงมากๆที่จะตกชั้นทำให้เจ้าของทีมชาวไทยไม่รีรอที่จะเปลี่ยนแปลงเมื่อมองว่า ต่อให้ยังทนอยู่กับร็อดเจอร์ต่อไป ฉากจบก็คงไม่เปลี่ยนแปลงมากนักการเปลี่ยนกุนซือกลางคันย่อมไม่ใช่เรื่องดีนะครับคล้ายกับวลีที่บอกกันว่าเปลี่ยนขุนพลกลางศึกสงครามจะทำให้กองทัพปั่นป่วนแต่สำหรับฟุตบอลนั้นบางครั้งการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะพาให้อะไรๆในระยะสั้นตรงหน้ามันกระเตื้องขึ้นมามากกว่าเดิมนี่ถ้านับรวมอันโตนิโอคอนเต้ที่แยกทางไปกับสเปอร์ก่อนหน้าในช่วงฟีฟ่าเดย์เท่ากับว่าพรีเมียร์ลีกเกิดความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทีนี้หลังจากการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือทำให้มีการคาดการณ์กันออกมาว่าบางที่อาจมีสถานการณ์เก้าอี้ดนตรีนั่นคือเบรนแดน ร็อดเจอร์อาจได้รับการพิจารณาให้ไปคุมท็อตแนมฮอสเปอร์ส่วนแกรมพอตเตอร์ก็ถูกสื่อบางสำนักระบุว่าอาจได้งานที่เลสเตอร์ซิตี้ขณะที่เชลซีนั้นตามหน้าสื่อคือพวกเขาคาดหวังจะไปล่าตัวยูเลียนนาเกลสมันซึ่งก็เป็นเป้าหมายเดียวกับสเปอร์แต่ปัญหาสำคัญคือจุดยืนของนาเกลสมันที่ต้องการพักผ่อนไม่ขอรับงานที่ไหนจนกว่าจะจบซีซั่นซึ่งว่ากันตามตรงแล้วก็ถือเป็นการเลือกที่ชาญฉลาดเพราะกับระยะเวลาแค่สองเดือนสุดท้ายของซีซั่นแบบนี้และแต่ละงานที่ยื่นเข้ามาก็เป็นเก้าอี้ร้อนแทบทั้งนั้นหากเขาตกลงรับงานไม่ว่าจะที่สเปอร์หรือเชลซีต่อให้ทำดีแค่ไหนก็แค่เท่าตัวแต่โอกาสจะทำได้ไม่ดีจนโดนขยี้ให้เล็กกว่าเดิมนั้นมีมากกว่าแนวโน้มดังกล่าวทำให้เชลซีน่าจะต้องใช้บริการบรูโน่ ซาลเตอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมขึ้นมารับบทคุมทีมแทนไปก่อนและมีโอกาสสูงมากที่จะต้องรักษาการไปจนกว่าจะจบฤดูกาลถ้าสุดท้ายเชลซีหาใครไม่ได้จริงๆครับส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่กลับมาเข้มข้นอีกครั้งคือสถานการณ์เรื่องการช่วงชิงพื้นที่ท็อปโฟร์ซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจากที่วันแน่ๆทำไปทำมาเริ่มไม่แน่อีกแล้วนะครับหลังจากวันอาทิตย์ยกพลไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและจบด้วยการพ่ายแพ้สองต่อศูนย์ชนิดที่สู้ไม่ได้ทั้งเรื่องของรูปเกมและเรื่องของหัวใจสาลิกาดงของเอ็ดดี้ฮาวรวมทั้งสาวกทูนอาร์มี่ได้ใช้เกมนัดนี้ในการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพวกเขาคือสโมสรฟุตบอลที่มีองค์ประกอบครบหมดสำหรับการจะก้าวไปเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์สังเวียนเซนต์เจมส์ปาร์คโออาใหญ่โตจุคนได้เกินครึ่งแสนชีวิตแถมทูนอาร์มี่ยังแสดงแสนยานุภาพในการเชียร์ที่ดังกระหึ่มไปจนถึงพ็อปต่างๆที่นำเข้ามาสร้างสีสันในสนามเช่นเดียวกับในภาคสนามที่ทีมของเอ็ดดี้ฮาวกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆเป็นการเติบโตที่ไม่ก้าวกระโดดแต่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปตัวของเอ็ดดี้ฮาวเองก็แสดงให้เห็นว่าเขาคือโค้ชรุ่นใหม่ที่มีกลิ่นในระดับที่น่าสนใจสามารถจับจุดแก้เกมและใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดผลลัพธ์ตรงตามแนวทางที่เขาต้องการชัยชนะของนิวคาสเซิลส่งให้พวกเขาขึ้นไปรั้งอันดับสามโดยมี ห้าสิบ คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่ลูกได้เสียดีกว่าต้องยอมรับนะครับว่าหากสุดท้ายแล้วนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามารถจบซีซั่นด้วยการคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกได้ขึ้นมาจะแทบไม่ต่างอะไรกับการปล่อยเสือเข้าป่าเพราะพวกเขาจะสามารถใช้บันไดแชมเปี้ยนส์ลีกในการต่อยอดพัฒนาทีมให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกมากแน่เช่นกันกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ร่วงมารั้งอันดับสี่และถูกอันดับห้าอย่างสเปอร์ไล่มาที่ช่องว่างหนึ่งคะแนนแต่ปีศาจแดงมีเกมตกค้างในมืออีกหนึ่งเกมทีมของเทนฮากยังต้องปวดหัวกันต่ออย่างน้อยอีกสองเกมเพราะจะไม่มีคาเซมิโร่บัญชาเกมแดนกลางอย่างที่เราเห็นจากเกมเจอกับนิวคาสเซิลว่าอิทธิพลของคาเซมิโร่นั้นสำคัญในการกำหนดโฉมการเล่นของปีศาจแดงมากขนาดไหน และการที่เอ็ดดี้ฮาวได้ชี้ให้เห็นถึงจุดอ่อนในแดนกลางของปีศาจแดงและวิธีการจู่โจมจุดอ่อนดังกล่าวด้วยการให้ผู้เล่นบีบประชิดขึ้นไปถึงแดนบนอย่างรวดเร็วจนทำให้ผู้เล่นปีศาจแดงไม่สามารถขึ้นบอลตามกระบวนการได้อย่างถนัดนี่จะกลายเป็นโมเดลที่คู่แข่งของปีศาจแดงในเกมต่อไปจะต้องหยิบจับไปประยุกต์ใช้ตามอย่างไม่ต้องสงสัยครับขณะเดียวกันปัญหาอีกอย่างสำหรับทีมของเทนฮากดูเหมือนจะเป็นเรื่องปัญหาสภาพร่างกายที่กำศึกหนักมาทุกรายการจนถึงวันนี้และโปรแกรมในเดือนเมษายนก็ยังรอให้ลงเตะอีกชนิดมาราธอนมากๆร่างกายของผู้เล่นเหมือนกำลังแสดงอาการให้เห็นโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมที่จะไม่มีพลังงานก๊อกสองก๊อกสามออกมาให้เห็นเช่นเดียวกับขุมกำลังเชิงลึกที่มากปริมาณแต่คุณภาพยังทดแทนกันได้ไม่สนิทโดยเฉพาะแดนกลางที่ชัดมากๆว่าพอขาดกาเซมิโร่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมนี้ก็มีสภาพไม่ต่างจากยูไนเต็ดในซีซั่นก่อนเลยสักนิดนี่คือการบ้านสำคัญมากที่สุดสำหรับเอริกเทนฮากที่เขาจะต้องกระตุ้นเรียกสติผู้เล่นกลับมาให้ไวเพราะนี่คือผลงานห่วยแตกที่สุดอีกหนึ่งนัดของซีซั่นและนับจากคว้าแชมป์ลีกคัพมาได้พวกเขาก็ยังยิงประตูในเกมลีกไม่ได้เลยหลังจากนั้นมาแถมสามเกมหลังสุดก็ยังไม่เจอชัยชนะเลยสักนัดและเกมนัดต่อไปยังต้องรับมือกับเบรนท์ฟอร์ดทีมในสไตล์บู๊ล้างผลาญซึ่งเคยยัดเยียดความปราชัยให้กับพวกเขาเมื่อช่วงต้นซีซั่นโดยแนวทางฟุตบอลบทบี้ด้วยพละกำลังมาแล้วต้องบอกเลยว่างานของเอริกเทนฮากกับช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้คืองานช้างของจริงและถ้าเกิดสุดท้ายไม่สามารถจบในพื้นที่ top four ได้ละก็งานนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวใครตัวมันครับ